ทำไมเขาใช้โลกไม่เผื่อเราเลยวะ ใช้เหมือนว่าจะไม่มีคนมาใช้ต่อจากเขา
โลกของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตขยะที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน ปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์อย่างร้ายแรง ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติระบุว่าในแต่ละปีทั่วโลกมีขยะเกิดขึ้นมากกว่า สองพัน ล้านตัน เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน เกิดก๊าซเรือนกระจก และเกิดภัยพิบัติ ส่งผลเสียต่อชีวิต ทรัพย์สิน และด้านอื่นๆ อีกหลายด้าน สำหรับประเทศไทย กำลังเผชิญกับวิกฤตขยะมูลฝอยที่รุนแรง โดยมีขยะสะสมกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านตันต่อปี ทำให้ขยะส่วนใหญ่ถูกกำจัดอย่างไม่ถูกวิธี เช่น การเผาหรือฝังกลบ ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งน้ำ อากาศ และดิน นอกจากนี้การนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ยังลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ปริมาณขยะที่ตกค้างเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน และระบบนิเวศในระยะยาวกองบิน ยี่สิบเอ็ด ได้ประสบปัญหาขยะที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ เช่น ปัญหาขยะล้น ขยะอินทรีย์และขยะรีไซเคิลที่ไม่ได้ถูกจัดการอย่างเหมาะสม จึงทำให้มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเราตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และเล็งเห็นความสำคัญของการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาขยะ จึงได้ริเริ่มโครงการลดปริมาณขยะภายในหน่วยงาน เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ชุมชนภายใต้กรอบยุทธศาสตร์สิ่งแวดล้อมกองทัพอากาศ ยี่สิบ ปี โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์ กองทัพอากาศเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Air Force ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เพื่อขับเคลื่อนกองทัพอากาศไปสู่เป้าหมายในการเป็นสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสังคมไร้มลพิษ และจากนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสนับสนุนนโยบายดังกล่าวกองบิน ยี่สิบเอ็ด ได้เริ่มโครงการ Zero Bin Zero Waste ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดปริมาณขยะในพื้นที่กองบินให้เหลือน้อยที่สุดหรือเป็นศูนย์ เพื่อส่งเสริมการจัดการขยะอย่างยั่งยืน โดยแนวคิดการรีไซเคิล การลดใช้และการนำกลับมาใช้ซ้ำ เพื่อปลูกจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมให้แก่เจ้าหน้าที่และครอบครัวในกองบิน รวมถึงชุมชนใกล้เคียง และกองบิน ยี่สิบเอ็ด ได้ดำเนินการหลายมาตรการเพื่อลดปริมาณขยะ อาทิ การรณรงค์ให้บุคลากรภายในหน่วยงาน มีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ การนำขยะรีไซเคิลไปขายเพื่อสร้างรายได้ การลดการใช้พลาสติกส่งเสริมการใช้ถุงผ้า การจัดทำถังหมักรักโลก สำหรับขยะอินทรีย์ไว้ทุกครัวเรือน ทุกสำนักงาน ภายในกองบิน ยี่สิบเอ็ด และการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการปลูกพืช ผลจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ได้ลดปริมาณขยะในพื้นที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด และลดต้นทุนในการจัดการขยะได้ถึง สามสิบห้า ตัน คิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดการขยะได้ สามสิบเก้า ตัน คิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท กองบิน ยี่สิบเอ็ด ได้ดำเนินการโครงการ Zero Bin Zero Waste ประสบความสำเร็จในการลดปริมาณขยะและลดต้นทุนในการจัดการขยะ จนสามารถผ่านการประเมินตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ระหว่างมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และได้รับใบประกาศเกียรติคุณ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นตัวอย่างที่ดีในการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กองบิน ยี่สิบเอ็ด ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันลดปริมาณขยะเพื่อสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับลูกหลานของเรา และร่วมกันสร้างกองทัพอากาศไปสู่เป้าหมายในการเป็นสังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสังคมไร้มลพิษ กองบิน ยี่สิบเอ็ด ร่วมใจลดขยะเพื่อโลกที่ยั่งยืน